อาหารมาแล้วนะนี่ดูน่ากินเนื้อแบบ กุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน About Beef นะ ก็เป็นร้านปิ้งย่าง ที่เราแบบมากินค่อนข้างบ่อย ก็เลยแบบอยากมารีวิวร้านนี้ให้ดูกัน ก็แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดระลอกใหม่เนาะก็ เขาก็เลยแบบต้องจองคิวทาง inbox เข้ามาก่อน ห้าม walk in เข้ามานะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแบบ มันมีอะไรที่แบบ น่ามีอะไรบ้างที่แบบน่ากินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ หอมมากหิวแล้วด้วย แต่ก็ต้องรอคิว นัดไว้ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แต่ว่า นี่เที่ยง40รอไปก่อน อันนี้ก็เป็นเมนูในราคาแบบ599นะ แบบมีพวกซูชิซาซิมิอ่ะ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็แบบ ของทอดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเต็มเลย แล้วก็มีพวก เนื้อ หมู แล้วก็มีกุ้งด้วยนะ ในราคา599คือมีกุ้งด้วยนะ แล้วก็ อันนี้เป็นเมนูที่เราแบบบวกเพิ่มอีก199 บาท เมนูพิเศษของทางร้านนะ ใครจะเพิ่มก็ได้นะ ก็มีแบบเป็นกุ้งลายเสือ มีเนื้อวากิว กุ้งดอง ไม่มีปูไข่ดองเหรอเนี่ย
มีสั่งได้
อ๋อ แล้วก็มีปูไข่ดองด้วย นี่ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้ม3แบบนะ เป็นแบบแจ่ว ซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มสำหรับแบบปิ้งย่างอ่ะ เรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อาหารมาแล้วนะนี่ดูน่ากินเนื้อแบบ กุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก นี่เนื้อติดมันแบบคือดีมากว่า กุ้งดองน้ำปลา ก็ที่เราสั่งมาก็มีแค่นี้ก่อนนะ มีแต่เนื้อดีๆนะ ไม่ต้องย่างนะ นี่มี อันนี้ ทีเด็ดของร้าน ปูไข่ดอง อันนี้บวกเพิ่มอีก199 บาทนะจะได้กินอันนี้ด้วย เอาอ่ะอยากลองอันเนี้ย เอาอันนี้เลยละกัน อืม อืม มันยังแข็งๆอยู่เลยอ่ะ อืม ดีมาก อร่อย อืม เฮ้ย เฮ้ย หักหมดเลย ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว เห็นเศษซากไหมแบบ กินกันแบบ อิ่มมากแน่นแล้วก็เดี๋ยวเราต่อกันด้วยของหวาน ของหวานเขาก็มีเยอะนะแล้วก็ อร่อยด้วย อันนี้คือค่าเสียหายทั้งหมดนะที่เราสั่งมากินนะ นี่ทั้งหมด อันนี้ 2,511 บาท 3 คนนะ ก็สำหรับใครนะที่ชอบแบบปิ้งย่างซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยเราว่าแบบที่เนี่ยแบบค่อนข้างคุ้มมากนะกับราคา 599 ก็คือเขาแบบรายอาหารเขาเยอะอะมีทั้ง ซูชิ ซาซิมิแล้วก็พวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ดี ก็เลยแบบมากินร้านเนี้ยแบบหลายครั้งแล้ว อยากลองแนะนำทุกคนดู ก็ช่วงนี้ก็โควิด ระลอกใหม่ก็กลับมาระบาดอีกแล้ว ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ แบบใส่แมสล้างมือ เวลาออกไปไหนอย่างเงี้ย โอเค แค่นี้แหละ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย